สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่า คนเก่าคนเดิม ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตเนาะจ้า สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้มีความสุข ทำให้แม่ FC ทุกคนมีความสุขได้เด้อจ้า พระเอกซันนางเอกแพรวพราวของเฮานี่ล่ะจ้า เพิ่นเว้าว่า เพิ่นสร้างคอนเทนต์หรือเพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่นะ เพิ่นคอนเทนต์เพิ่นล่ะเนาะ พระเอกถามนางเอกว่า นางเอกอิจฉาพระจันทร์ไหม พะนะ พระเอก แล้วก็มีอันกระต่ายน้อยๆ อยู่คู่ นางเอกตอบว่า ไม่ อิจฉาทำไม ก็มีพระอาทิตย์อยู่แล้ว พะนะ เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ยิ้มเฮ็ดเล่น เว้าหยอกกันเป็น พี่น้อง ไปฟังแม่ๆ FC เพิ่นเนาะจ้ะ จูบเย้ยพระจันทร์ไปเลย ดีไหม เพิ่นว่า จูบเย้ยพระจันทร์ไปเลยพระอาทิตย์ ว่าซั่น ลางคนก็ เอานั้นเลยติ นานๆ หวานได้อีก น่ารักจัง มันแปลว่าซันคือพระอาทิตย์เหรอคะ ว่าซั่น FC เพิ่นถามพี่น้อง นั่นพี่อาทิตย์ ว่าซั่น ผู้นี้ว่า อุ๊ย อุ๊ย น่ารัก ว้าว จิ้วจิ้ว ว่าซั่น โอ้ย น่ารักแฮง ยิ้มตามพระเอกเลย ว่าซั่น แม่นอยู่ ยิ้มตามพระเอกพี่น้อง จิ้วจิ้ว เขิน เขินเด้ ว่าซั่น พระเอกน่าจะหอมแก้มสักฟอดแน่ พะนะ FC ก็เชียร์ดีๆ นะพี่น้อง น่ารักค่ะ อุ๊ย พระเอกคือสิใจฟูเนาะ นางเอกเปรียบ บอกว่าพระอาทิตย์เป็นของตัวเองพะนะ ซันเป็นพระอาทิตย์บ่จ้าพี่น้อง ชอบชอบ มีพระอาทิตย์อยู่แล้ว ว้าว ว่าซั่น น่ารักค่ะ ส่งอีโมจิรูปหัวใจ น่ารักจัง กับคำตอบจ้า ยิ้มเลยสิ พระจันทร์อิจฉาพระอาทิตย์มากกว่าตอนนี้ มาเอาข้อยออกจากคู่จิ้นแน่ ว่าซั่น ผู้ใดก็ติดตามติดใจพระเอกกับนางเอก พระเอกก็เก่งเก่ง มีคำเว้าเล็กๆ น้อยๆ ให้แม่ๆ FC มีคอนเทนต์ เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก ผู้ใดก็ยิ้มตามเป็นแถวเด้พี่น้อง ก็ขอให้ติดตามพระเอกนางเอกเราไปตลอดไปนะคะ มื้อนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย